บ้านหนองลาด โรงเรียนประถมประจำหมู่บ้าน ตั้งอยู่ติดกับวัดเก่าแก่ วัดนี้ชื่อว่าวัดหนองลาดใน เป็นวัดที่ชาวบ้านเคารพ เพราะเป็นสถานที่ทำบุญประจำปี และยังเป็นที่ตั้งเมรุ ซึ่งใช้เผาศพของคนทั้งตำบล ครูใหญ่โรงเรียนประถมแห่งนี้ชื่อว่าครูสมบัติ เขาเป็นคนใจดี ใจเย็น ชอบช่วยงานวัด และสนิทกับพระในวัดมาตั้งแต่เด็กๆ ชาวบ้านจึงไว้วางใจและให้ความเคารพอย่างมาก แต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่ค่อยรู้คือ ช่วงปีหลังๆ ครูสมบัติเริ่มมีภาระมากขึ้น มีเรื่องให้เครียด ทั้งปัญหาครอบครัว ลูกชายคนโตไม่ยอมเรียนต่อ ต้องวิ่งเต้นหางาน และโรงเรียนเองก็มีคดีขโมยของนักเรียน ที่ยังหาตัวคนทำไม่ได้ เขามักนั่งดึกอยู่ในห้องทำงานคนเดียว เหมือนมีอะไรให้คิดตลอดเวลา คืนหนึ่ง ในช่วงปลายพรรษา ครูสมบัติกำลังกลับจากประชุมครูที่อำเภอ ระหว่างทางฝนตกหนัก ลมแรงจนไฟตามถนนดับเป็นช่วงๆ ครูสมบัติเข้ามาถึงหมู่บ้านตอนเกือบ 4 ทุ่ม ขับรถผ่านลานวัดก็เห็นเมรุเปิดไฟสว่าง มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังจัดเตรียมงานศพอยู่ เขาจอดรถเพื่อถามไถ่ เพราะดูเหมือนงานจะมีปัญหา มีงานศพใครเหรอครับ ครูสมบัติถาม ลูกศิษย์เก่าคนหนึ่งยืนกางร่มตอบว่า อาจารย์คำปันครับครูใหญ่ แกเสียตอนบ่าย เป็นโรคหัวใจ ชื่ออาจารย์คำปันไม่ใช่คนที่ครูสมบัติสนิท แต่รู้จักดีว่าเป็นครูเกษียณของโรงเรียน เคยดุและเข้มงวดมาก เป็นคนพูดน้อย แต่มักทำหน้าบึ้งจนเด็กนักเรียนกลัว ครูสมบัติเพียงส่ายหน้าเบาๆ อ้อ เร็วเหมือนกันนะ ไม่ทันได้ทำบุญเลย ชาวบ้านกำลังยกโลงขึ้นตั้งบนแท่นสวด ครูสมบัติเห็นว่าไฟในศาลาสวดติดติดดับดับ บางจังหวะก็เหมือนมีกลิ่นไหม้ลอยออกมาจากในศาลา ทั้งที่ยังไม่มีใครจุดธูปหรือเทียนมากนัก ชายชราที่เป็นหมอทำพิธีไล่ลมเล่าว่า ก่อนหน้านี้ ขณะช่วยจัดสถานที่ เขาเห็นควันดำๆลอยจากมุมห้อง แต่พอเดินเข้าไปกลับไม่พบอะไร ครูสมบัติมองผ่านช่องประตูศาลา เห็นโลงศพตั้งไว้บนแท่น แต่เหมือนมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังเสาศาลา พอเขาเพ่งตาม เงานั้นกลับหายวับไป เขาสะดุ้งเล็กน้อย แต่พยายามคิดว่าเป็นเพียงภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า พอทักทายเสร็จ ครูสมบัติก็ขึ้นรถจะกลับบ้าน แต่พอรถเคลื่อนออกมา เขากลับรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองจากศาลาสวดศพ เขาหันไปมองอีกครั้ง ในเสากลางศาลา เหมือนมีใครยืนก้มหน้าอยู่ หัวห้อยเล็กน้อย เหมือนคนกำลังจ้องมา แต่ลักษณะนั้นดูแปลกประหลาด ไม่แน่ใจว่าเป็นเงาหรือคนจริงๆ ครูสมบัติก้มหน้าขับรถกลับอย่างรวดเร็ว พยายามไม่คิดมาก วันต่อมา ครูสมบัติเข้าบ้านตั้งแต่เช้า แต่รู้สึกมึนศีรษะ เหมือนหลับไม่สนิททั้งคืน ภรรยาถามว่าเป็นอะไร เขาตอบเพียงว่า สงสัยฝนกินละมั้ง แต่ในใจกลับรู้ว่า เขาฝันเห็นอาจารย์คำปัน ยืนอยู่ปลายเตียงทั้งคืน ใส่ชุดครูเก่าๆที่เคยใส่มาสอน มองหน้าเขาโดยไม่พูดอะไร ตอนเย็นวันนั้น ครูสมบัติไปช่วยงานศพอีกคืน เพราะรู้สึกว่าควรไปในฐานะครูใหญ่ แต่บรรยากาศในศาลาวันนี้กลับหนักอึ้งกว่าเมื่อคืน ผู้คนในงานมีท่าทางหวาดหวาด เหมือนตั้งใจไม่เข้าใกล้โลงมากนัก ครูสมบัติเข้าไปกราบศพพร้อมจุดธูปหนึ่งดอก พอก้มลง เขารู้สึกว่า ภายในโลงมีกลิ่นเหมือนควันไหม้จางๆลอยขึ้นมา กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นศพ แต่เป็นกลิ่นคล้ายกระดาษไหม้ เขายืนขึ้น หันไปถามชาวบ้านใกล้ๆ แต่ทุกคนส่ายหน้า บอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ระหว่างที่พระเริ่มสวดบทแรก ไฟในศาลากระพริบอีกครั้ง ทุกคนเงียบกริบ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ครูสมบัติมองไปที่โลงก็สังเกตว่า ฝาโลงฝั่งหัวมีเหมือนรอยเปื้อนคล้ำๆ รูปคล้ายมือคนกดไว้ แม้แต่ตอนยกมาเมื่อคืน ก็ไม่เห็นมี ครูสมบัติขยับเข้าไปดูใกล้ๆ รอยนั้นเป็นสีดำ ลักษณะเหมือนเขม่าวควัน เขาเอานิ้วลองแตะเบาๆ แล้วดม กลิ่นเหมือนเดิม กลิ่นไหม้จางๆ เหมือนอะไรบางอย่างถูกไฟลาม หลังงานสวดจบก่อนกลับบ้าน ครูสมบัติถูกลูกศิษย์เก่าคนหนึ่งที่มาเฝ้างานเดินเข้ามาขอคุย เขาชื่อวุฒิ ตอนนี้เป็นพนักงานโรงงานที่จังหวัดร้อยเอ็ด ครูใหญ่ครับ ผมอยากถามอะไรอย่างหนึ่ง วุฒิพูดเสียงเบา อะไรละวุฒิ เมื่อคืน ผมเห็นเหมือนอาจารย์คำปันเดินอยู่หลังศาลาตอน3 ทุ่มกว่า ตอนนั้นผมกำลังนั่งพักหลังโรงครัว พอหันไปก็เห็นแกเดินอยู่จริงๆ เดินช้าๆเหมือนคนสำรวจพื้นที่ แต่ตอนนั้น ศพแกนอนอยู่ในโลงแล้วนะครับ ครูสมบัตินิ่งสงบ เขาเองก็ไม่อยากฟังเรื่องแบบนี้ แต่สีหน้าหวาดของวุฒิบอกว่าเขาไม่ได้พูดเล่น วุฒิบางทีอาจเป็นเงาหรือคนอื่นที่เดินผ่านก็ได้นะ ครูสมบัติปลอบ วุฒิส่ายหัว เงาอะไรกันครับครู ผมเห็นแกชัดๆเลย ยิ่งกว่านั้น ตอนผมหันไปขอไฟเช็คจากลุงที่นั่งข้างกัน ผมหันกลับไป แกหายไปทันที ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงอะไรเลย ครูสมบัติรู้สึกเย็นวาบขึ้นที่ต้นคอ เขานึกถึงความฝันเมื่อคืน ภาพอาจารย์คำปันยืนปลายเตียงผุดขึ้นมาชัด เขาพยายามลืมมัน แต่ยิ่งคิด ยิ่งรู้สึกเหมือนเรื่องทั้งหมดมีบางอย่างผิดปกติ คืนนั้นหลังกลับบ้าน ครูสมบัตินอนไม่หลับอีกครั้ง นอนพลิกไปพลิกมาจนใกล้ตีหนึ่ง เขาลุกขึ้นไปปิดหน้าต่างเพราะลมแรง แต่พอมองออกไปทางลานวัด ซึ่งมองเห็นได้ลางๆจากบ้านเขา เขาเห็นแสงไฟศาลาสวดศพเปิดอยู่ แม้งานจะเลิกไปนานแล้ว และในแสงลางๆนั้น เขาเหมือนเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่หน้าศาลา ร่างสูง ผอม หลังค่อมเล็กน้อย ใส่ชุดครูเก่าๆ ที่เคยใส่มาสอน มองหน้าเขาโดยไม่พูดอะไร ครูสมบัติกระพริบตาทีๆ แล้วมองอีกครั้ง ร่างนั้นหายไป แต่แสงไฟในศาลากลับดับวูบในทันที เหมือนมีใครปิดสวิตช์เขายืนแข็งอยู่หน้าหน้าต่าง ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหู ขณะกำลังจะหันกลับ เขาได้ยินเสียงบางอย่างลอยมาเบาๆจากพื้นบ้านด้านหลัง ครู สมบัติ เสียงเรียกแผ่วเบา แต่มนุษย์แน่นอน เสียงที่เขาจำได้ดี เสียงของอาจารย์คำปัน แล้วเสียงนั้นก็พูดต่อ แบบชัดถ้อยชัดคำ เหมือนยืนอยู่หลังเขาเพียงหนึ่งก้าว คืนพรุ่งนี้ ผมมีเรื่องต้องคุยด้วยครับ ครูใหญ่